ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม หลังจากคลิปที่ผ่านมาแอดก็ได้สรุปไปแล้วเนาะ แล้วก็สลับตามคำขอนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้ 2-3 คลิปเนาะ ที่ บางท่านขอเข้ามานะครับว่าอยากจะได้ อยากจะดู ว่าหลัก10บนหลัก10ล่าง มีตัวดับที่ตัวไหนบ้างหาให้หน่อยค่ะ เอาแบบที่ชุดที่เดินต่อเนื่องเนาะแอดก็จะอันไหนที่มัน คัดหาตัวที่มันเดินดีๆนะครับที่มันดับอยู่ มาให้นำเสนอ เพื่อ <coughs> คลิปนี้นะครับก็ สำหรับท่านที่ชอบเลขดับเท่านั้นเนาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบก็ ดูเพื่อความบันเทิงเนาะครับ ก็ไม่คิดต้องคิดอะไรมากเนาะ <coughs> สูตรก็คือสูตรนะครับผม คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ก็ บางท่านก็ชอบเนาะแนวทางเลขดับบางท่านก็ไม่ชอบเพราะว่า เขาก็จะถือว่ากองสลากไม่มีเลขดับนะครับผมก็เช่นกันนะครับกองสลากไม่มีเลขดับ และก็ไม่มีเลขเด่น มีแต่เลขตามใจชอบนะครับผม แต่อันนี้เราสร้างสูตรขึ้นมาสูตรของเราสร้างขึ้นมาเอง มันก็มีทั้งดับและก็เด่น ผสมปนเปกันไปนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบก็ นำเสนอให้ดูเนาะ เรามาเริ่มจาก ดับหลัก10บนก่อนนะครับหลัก10บน สูตรไหนที่ค่อนข้างจะเดินดีนะครับผมแอดก็เอามาให้ดูเนาะ ก็จะมีอันไหนที่มันเดินยาวแอดก็จะเนี่ยพวกสีชมพูนี้ก็คือจะเป็นพวกที่เดินยาว เดินที่ดับอยู่เนาะแล้วก็ถ้าจะหลุดก็หลุดแค่ งวดเดียวจาก30กว่างวดหรือว่า40กว่างวดนะ ก็เอามานำเสนอให้เราเริ่มจากดับหลัก10บนนะครับดับ10บนคือช่วงนี้ อันนี้ก็40กว่างวดเหมือนกันนะครับ หลุดหนึ่งนะหลุดหนึ่ง เนี่ยหลุดหนึ่งอันไหนหลุดเราก็บอกก็หลุดนะแต่ หลุดนี้งวดประมาณงวดที่30กว่าๆนิดๆนะครับทีนี้หลังจากนั้นก็ เดินมาก็ยังไม่หลุดเนาะเดินต่อมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวด อันนี้คือถ้าอันไหนเขาหลุด1งวด แล้วเขาเดินดีเดินยาวแอดจะใช้ต่อนะครับผม ถ้าอันไหนที่สั้นๆหลุดบ้างเข้าบ้างนี้จะไม่เอามาใช้นะครับแต่จะบวกก็บวกไว้ดูเฉยๆเนาะ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้ 10 หน่วยล่างนะครับบวกกันแล้วคูณด้วย 3 ได้เท่าไหร่ลบ1นะครับผมแล้วค่อยมาวางนะ สูตรนี้มันจะเป็น ทำใน 2 จังหวะนะครับจังหวะแรกจะได้เป็นดับหลักร้อยนะครับผม จังหวะที่ 2 จะได้เป็นดับหลัก10บน จังหวะแรกก็คืออย่างตรงนี้นะครับงวดก่อนนู้น ที่ออกเลขล่าง64เนาะบนออก7 8 9 6กับ4บวกกันได้0 0คูณ3ก็3 0ได้0 3 0ได้0 0ลบ1นะครับ ก็จะได้9เนาะนี่เอา9มาวาง ครั้งแรกนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ครั้งแรกจะเป็นดับหลักร้อยบนนะครับก็ยังเดินดีอยู่ แล้วทีนี้เอาตัวนี้แหละนะครับบวกด้วย7คงที่นะครับนี่บวกด้วย7 7 7 7 7ทำแบบนี้ไปตลอดนะครับ9บวก7ได้6จังหวะนี้จะเป็นดับหลัก10บนนะครับนี่นะ ในงวดนั้นก็จะได้ดับหลักร้อยที่9ดับหลัก10ที่6แต่บังเอิญว่าที่ขอมาก็มีดับหลัก10บนและดับ10ล่างเนาะแต่อันนี้มันเป็น2จังหวะก็เลยได้ดู ดับร้อยไปด้วยนะ นี่นะครับ ในงวดนั้นก็ดับที่6ก็ยังอยู่นะครับ ดับหลัก10บนนี่ ออกที่805 6นะ ดับนะก็ไม่มา งวดต่อมาก็093 9คือหลัก10ดับ0ไม่มานะครับผม มันร้อยนะที่ดับก็ยังดับอยู่มา8เนาะหลักร้อยดับ9ก็อยู่ มาดับ3มา0ก็ดับอยู่อย่างนี้นะครับเขาก็ดับคู่กันมา แล้วทีนี้ ก็มาหลุดร้อยมาหลุดใกล้เคียงกันเลยนะครับกับงวดก่อน มีงวดหนึ่งที่ออก907หลักร้อยหลุด แล้วก็มาเดินต่องวดต่อมาหลัก10หลุดแล้วก็มาเดินต่อ นะครับอันนี้มันยาวทั้งคู่แอดก็เลยยังใช้อยู่นะครับแล้วไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งเดินนะ เขาเดินต่อเนื่องยาวอยู่ก็เลยใช้อยู่นะครับผม นี่แล้วงวดนี้นะครับผมก็จะใช้ งวดที่ผ่านมาดับ103เนาะก็ดับอยู่มา9ดับ10ที่0มา5ก็ถูกต้อง งวดนี้นะครับ เลขล่างนะออก65 63มองไงเป็น5 63นะครับ6บวก3ก็ได้9 9คูณ3 9 3 27 7ลบ1เหลือ6นี่นะครับตำแหน่งแรกก็คือดับหลักร้อยบนในงวดที่จะถึงนี้นะ6บวก7คงที่นะบวก7ทุกงวด ก็จะได้3 ก็จะได้ดับหลัก 10 บนในงวดที่จะถึงนี้นะครับ งวดวันที่ 16 เดือน 11 66 นี้นะครับผมอยู่ที่ 3อันนี้ไม่ได้นำเสนอเนาะสูตรนี้เข้ายาวมากดับหลักร้อยนะครับ เดินดียังไม่หลุดเลยอันนี้ยังไม่หลุด แต่นำเสนอเฉพาะดับหลัก 10ไงก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูแต่งวดนี้มันดับที่ 9เข้ายาวนะ ตั้งแต่งวด26งวด ที่แอดทำนะหลัง ถอยคืนไปก็ยังเดินดี แต่ก็เอามาวางไว้แค่26งวดนะ ก็จะเป็น26 27 28 29งวดต่อไปจะเป็นงวดที่30หรือเปล่านะแต่3นะครับดับหลัก10นะ ดับหลัก10เอามาเขียนไว้ตรงนี้ก่อนดับหลัก10บน สูตรแรกนะ สูตรแรก ดับที่3 3ดูอันที่สูตรที่2ต่อไปนะครับผมอันนี้สูตรดับทั้งนั้นนะครับนี่มี ดับหลักหน่วยนี่ก็เดินดับดีนะครับมันดับอันนี้ยังไม่หลุดเลยดับหน่วย นี่50งวดแล้วยังไม่หลุดนะครับ นี่ แต่ไม่ได้นำเสนอก็เลยไม่นี่ดับหนึ่งงวดต่อไปดับหนึ่ง <coughs> ดับ10บนนี่นะครับอันนี้ยาว40งวดอันนี้ก็หลุด1งวดเหมือนกัน นี่ ทั้งสองอันนี้ดับหลัก10บน มีหลุด1งวดก็คือตรงนี้นะครับงวดออก907เหมือนกันเลยกับสูตรเมื่อกี้นะครับแล้วหลังจากนั้นหลังจาก907ก็เดินต่อ ดับอยู่นะยาว นะครับกี่งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14งวดเดินต่อ14งวด วิธีทำนะครับผมใช้หลักแสนบวกหน่วยคอ1นะครับได้เท่าไหร่บวก6คงที่นี่ ก็ยังดับอยู่นะทั้ง2สูตรแต่สูตรที่2ใช้หลักร้อยคอ3บวก3คงที่ บวกง่ายๆเนาะ แล้วก็นี้งวดที่จะถึงนี้นะครับงวดที่ผ่านมาดับ7ดับหลัก10หลัก7เป็นหลัก10เป็น5ก็ดับอยู่ สูตรที่2ดับ2เป็น5ก็ดับอยู่นะ วันนี้นะครับดับที่2แล้วก็3ที่ทำใช้หลักแสน บวกหน่วยคอ4 7บวก9ได้6 6บวก6ได้2เอา2มาวางเลยก็จะได้ดับหลัก10ในสูตรนี้อยู่ที่2ตัวนี้ใช้หลักร้อยร้อยก็คือ0 0บวก3ก็จะได้3สองสูตรนี้ได้2และก็3 ก็จะ ซ้ำกันอยู่ตรงนี้นะ3 2 3งวดต่อมาไม่ใช่ <laughs> สูตรต่อมา ดับหลักสิบบนอันนี้ก็ยาวนะครับผม ยาว ยาวเหมือนกันนะครับ นี่เดิน ยังอยู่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 แล้วทีนี้นะครับ มันมาหลุดนะ30กว่างวดเดินยาวมา ปุ๊บ แล้วมาหลุดงวด ที่ออก4 4 6 4 4 6มันเลขดับอยู่ที่4มันมา4อันนี้หลุด ก็ยังให้โอกาส ก็เลยทำต่อ งวดที่ผ่านมาดับ0มา ที่5หลัก10ก็ดับอยู่งวดต่อไปจะอยู่ไหมดับที่3นะครับ มันซ้ำกันหลายสูตรก็แสดงว่าอาจจะอยู่เนาะ อาจจะอยู่ หลายสูตรแล้วดับ3นะครับ นี่ก็ดับ10บนเหมือนกันนะครับดับ10บน วิธีคำนวณค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะครับทั้งสองสูตร ยาวนิดหนึ่งอันนี้ลืมไฮไลท์เนาะ อันนี้ เท่าไหร่นี่33 34 35งวดต่อไปเป็นงวดที่36ได้หรือไม่นะครับแต่หลุดหนึ่งงวดนะหลุดงวดที่32หลุดงวดที่30นะครับงวดที่30นี่นะครับจากที่เข้ามายาวๆเนาะ เข้ามา29งวด ต่อเนื่องแล้วมาหลุดงวดที่30ก็คือ คำนวณได้7มา4 4 7 8หลัก10เป็น7นะ อันนี้หลุดเสร็จแล้วก็เดินต่อ1 2 3 4งวดงวดนี้ได้9นะครับผมดับที่9ถ้าเป็นแบบนี้ใช้นะครับใช้เพราะว่า ถือว่า ถ้าเกิดเขาได้ดับแค่อันเดียวนี่คือเขาจะเดินต่อยาว แล้วค่อยหลุดนะ ถ้าเกิดว่าสูตรไหนที่หลุดบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างเข้าบ้างนั่นคือไม่ใช้เพราะว่าเขาจะ เดินต่อแป๊บเดียวแล้วเขาก็หลุดแต่อันนี้ถ้าเกิดได้เป็นลักษณะนี้นะครับจากที่ประสบการณ์ที่แอดได้ทำไว้นะ เขาจะเดินต่อยาวมากนะครับผมแล้วค่อยหลุด9แล้วสูตรนี้ ยังไม่หลุด30งวด งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่31ก็ยังอยู่นะดับที่4งวดนี้ดับที่3นะครับดับที่3อันนี้สูตรมันยาวเนาะ สูตรมันยาวไม่ได้อธิบายให้ฟัง ดับ3เยอะมากเลยครับ นี่ คือดับหลักสิบบนเนาะ อันนี้ก็30งวดเนาะอันนี้แอดลอกมาใหม่ อันนี้หลักร้อยอันนี้หลักสิบ ปกติใช้คู่กันเดินเข้ามาคู่กัน30งวดเหมือนกันแต่ทีนี้ฝั่งนี้หลุด1แต่ทำไว้ดู แต่คาดว่าไม่น่ามาหรอกแต่ยังไม่ใช้ก็ได้เพราะเมื่อมันเพิ่ง ดับงวดที่แล้วให้รอดูก่อนว่าเขาผ่านไป ยาวๆก่อน หรือว่าผ่านไปสัก2 3 4งวดก่อนแล้วค่อยใช้นะครับ งวดที่ผ่านมาดับที่0แล้วก็5 0ดับอยู่แต่5ดับไม่อยู่เนาะ หลัก10คือ5นะ มันก็ดับไม่อยู่ งวดนี้ ได้0ดับที่0นะ ดับที่0งวดต่อมา สูตรต่อมานะครับอันนี้สูตรคำนวณก็ยาวเหมือนกันอันนี้30งวดเหมือนกันนะครับผมอันนี้มาคู่กันยังไม่หลุดทั้งคู่นะงวดที่ผ่านมาได้0แล้วก็3นี่ หลัก10ก็คือ5ก็ดับอยู่ทั้ง2งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้ดับ6ได้ก็9หลัก10นะดับหลัก10ดับ6แล้วก็9สูตรนี้26งวด26งวด27งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่27นะครับ27วิธีทำใช้หลักหมื่นบวก10บน10หน่วยล่างบวก2คงที่นี่ครับบวกกันงวดที่ผ่านมาได้7ก็ดับอยู่ เป็นงวดที่27งวดนี้จะเป็นงวดที่28ได้หรือไม่นะครับ บวกกันได้0นะครับได้0ได้0อันนี้หลักหน่วยบนเนาะไม่เกี่ยวกันดับที่3หมดนะครับ ก็คือหลัก10หลัก10บน ดับซ้ำกันอยู่ที่3 4สูตรเนาะ9 2สูตร0 2สูตร ก็ เขียนแบบตามไม่ลายเนาะก็จะคือ3 0 2 9 6 3 0 2 9 6 5ตัวนะครับดับ10บน3 0 2 9 6คือ ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจก็ถ้าซื้อเลขตัวไหน นะครับที่เป็นเลขบน ติด3 0 2 9 6นี้ก็ ซื้อน้อยๆไว้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดยังไม่มั่นใจเนาะแต่ถ้าเกิดไม่สนเลขดับก็จัดได้เต็มที่นะครับผม คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูหลัก ดับหลัก10ล่างในคลิปต่อไปเนาะ ค่อยดูดับหลัก10ล่างในคลิปต่อไปคลิปนี้ยาวแล้วนะครับผม แล้วทีนี้อีกสูตรหนึ่ง แอดทำไว้ยังไม่ได้ลอกนะครับทำไว้ยังไม่ได้ลอก ดับ 10 บนเหมือนกันนะครับ 45 งวดที่ 7 ลืมไปนะครับ 7 เกือบลืม 302967 นะครับ ก็จะเหลือเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ ก็จะเหลือเด่นอยู่ 4 ตัวเนาะ ก็คือ 1 อะไรอะ 3 5 มันดับเหมือนกัน แต่ว่าสูตรนั้นเรายังไม่ใช้ก็เลยเอามาวางก่อน นี่ <coughs> 1 2 1 4 5 8 1458 คือหลัก 10 บนนะ อันนี้ตัวเด่นนะ ตัวเด่น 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 อันนี้ตัวดับนะครับ นี่ดับ สีแดงๆ นี่คือดับ 302965 ถ้าเกิดใครคิดว่าดับอยู่เนาะ ก็ไม่ต้องใช้เลขหลัก 10 บนที่เป็น 302967 นี้ ให้ใช้ 1458 เป็นหลัก 10 บนในงวดประจำวันที่ 16 เดือน 11 ที่จะถึงนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าในดับหลัก 10 ล่างเนาะครับผม สวัสดีครับ